สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณ KruKrit อีกเช่นเคยนะครับ กับการเรียนรู้แบบฝึกหัดบทที่ สิบเอ็ด การวัดความยาว แบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดเก้า โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบตอนที่สอง สื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป หนึ่ง จัดทำโดย KruKrit ครูจิรวัฒน์ล่าชมพู โรงเรียนอนุบาลระยองครับ แบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบ ข้อหนึ่ง หาคำตอบ โต๊ะตัวที่หนึ่งยาว สี่ เมตร นำโต๊ะตัวที่สองมาวางต่อกับโต๊ะตัวที่หนึ่งได้ความยาวรวม เก้า เมตร โต๊ะตัวที่สองยาวกี่เมตร ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องแบ่งส่วนโครงสร้างของโจทย์ปัญหาให้ได้สามส่วนก่อนนะครับเด็กๆลองมาช่วยกันแบ่งโครงสร้างของโจทย์ปัญหากันนะครับ โต๊ะตัวที่หนึ่งยาว สี่ เมตร เด็กๆใส่เครื่องหมายขีดแบ่งไว้นี่คือโจทย์ปัญหาส่วนที่หนึ่งที่เราเรียกว่าโจทย์บอก นำโต๊ะตัวที่สองมาวางต่อกับโต๊ะตัวที่หนึ่งได้ความยาว เก้า เมตร ใส่เครื่องหมายขีดเป็นการแบ่งโครงสร้างของโจทย์ปัญหาเป็นส่วนที่สองก็คือโจทย์บอก สอง โต๊ะตัวที่สองยาวกี่เมตร มีคำว่ากี่จึงเป็นโครงสร้างของโจทย์ปัญหาส่วนที่สามซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม หลังจากนั้นเด็กๆเราจะไปทำการวิเคราะห์นะครับว่าเราจะสามารถหาคำตอบจากโจทย์ปัญหานี้ได้โดยวิธีใด เด็กๆลองสังเกตดูสิครับว่าเราจะหาคำตอบโดยวิธีใดนะครับ เด็กๆมองเห็นคำว่าวางต่อ ซึ่งมีความหมายว่าเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ ดังนั้นคำว่าวางต่อจึงหมายถึงการคิดวิธีบวกนั่นเอง ทำไมถึงวางต่อเป็นบวกเด็กๆเข้าใจไหมครับว่าโต๊ะตัวหนึ่งเนี่ยยาว สี่ เมตร เอาโต๊ะตัวที่สองมาวางต่อแล้วได้ความยาวรวมกัน นั่นหมายความว่าโต๊ะตัวแรก สี่ เมตร นำมาวางต่อโต๊ะตัวที่สองซึ่งไม่ทราบว่ามีความยาวกี่เมตร แต่รู้ว่าเมื่อมันวางรวมกันได้ความยาวเท่ากับ เก้า เมตร นี่จึงเป็นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้คือ สี่ บวกตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ เก้า เด็กๆยังจำเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าได้ไหมครับ ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวบวก ดังนั้นเราจะต้องหาความสัมพันธ์จากตัวเลขที่ทราบค่าแล้วนั่นก็คือเลข สี่ กับเลข เก้า ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวบวกคิดวิธีลบ เด็กๆจำเรื่องนี้ได้ไหมครับ ดังนั้นข้อนี้เราจึงนำมาเขียนเป็นประโยคการลบว่า เก้า ลบด้วย สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ก็คือเท่ากับตัวไม่ทราบค่านั่นเอง หาคำตอบวิธีลบทำอย่างไรนะครับ เอาเลขน้อยไว้ในใจนั่นก็คือเอาเลข สี่ ไว้ในใจนับต่อให้ถึงเลข เก้า สี่ แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เด็กๆนับได้กี่นิ้วนะครับ คำตอบ เก้า ลบด้วย สี่ เท่ากับ ห้า เอาเลข ห้า มาเขียนในช่องตออบตอบ โต๊ะตัวที่สองยาว ห้า เมตร อย่าลืมนะครับ เขียนด้วยเลขไทย แม่มีริบบิ้นอยู่ม้วนหนึ่ง หลังจากใช้ไปแล้ว สี่ เมตร ยังเหลือริบบิ้นอยู่ หก เมตร เดิมริบบิ้นม้วนนี้ยาวกี่เมตร เด็กๆมาแบ่งโครงสร้างของโจทย์ปัญหาให้ได้ สาม ส่วนก่อนนะครับ ส่วนแรกหลังคำว่า สี่ เมตร เป็นสิ่งที่โจทย์บอกหมายเลข หนึ่ง ก็คือบอก หนึ่ง ส่วนที่สองยังเหลือริบบิ้นอีก หก เมตร เป็นส่วนของโครงสร้างโจทย์ปัญหาส่วนที่สองก็คือบอก สอง ดังนั้นเดิมมีริบบิ้นยาวกี่เมตร จึงเป็นโครงสร้างส่วนที่สามคือสิ่งที่โจทย์ถาม เด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาดูสิครับว่าเราจะหาคำตอบวิธีนี้ได้จากข้อความใด นั่นก็คือคำว่าใช้ไปแล้ว คำว่าใช้ไปคิดวิธีลบจากเดิมที่เรามีอยู่ ดังนั้นเราจึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เป็น ตัวไม่ทราบค่า ลบด้วย สี่ เท่ากับ หก เด็กๆเข้าใจไหมครับ เพราะเดิมคือตัวไม่ทราบค่า ใช้ไปแล้ว สี่ คือลบด้วย สี่ และยังเหลืออยู่ หก จึงเท่ากับ หก นี่คือความหมายของประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้นะครับ คราวนี้ในการหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่าเราจะต้องเชื่อมความสัมพันธ์ของตัวที่เราทราบค่าแล้วนั่นก็คือสี่กับหกตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์ลบคิดวิธีบวกดังนั้นนำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการบวกว่าสี่บวกหกเท่ากับตัวไม่ทราบค่าหรือเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมคิดคำตอบทำอย่างไรนะครับเอาเลขมากไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีกสี่นั่นก็คือนับต่อจากหกเป็นเจ็ด แปด เก้า สิบดังนั้นสี่บวกหกเท่ากับสิบตอบเดิมริบบิ้นม้วนนี้ยาวสิบเมตรแบบฝึกหัดหน้าเก้าสิบเอ็ดข้อสองหาคำตอบพ่อขุดหลุมปลูกต้นไม้ไปแล้วแปดเซนติเมตรพ่อต้องขุดเพิ่มอีกกี่เซนติเมตรจึงจะได้หลุมลึกสิบห้าเซนติเมตรเด็กๆเรามาช่วยกันแบ่งโครงสร้างของโจทย์ปัญหากันก่อนนะครับว่ามีกี่ส่วนนะครับพ่อขุดหลุมปลูกต้นไม้ไปแล้วแปดเซนติเมตรนี่คือโจทย์ปัญหาส่วนที่หนึ่งก็คือโจทย์บอกพ่อขุดหลุมปลูกต้นไม้ไปแล้วแปดเซนติเมตรหลังแปดเซนติเมตรใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอกหมายเลขหนึ่งพ่อต้องขุดหลุมเพิ่มอีกกี่เซนติเมตรมีคำว่ากี่เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นคือส่วนที่สามนะครับเด็กๆดังนั้นจึงจะได้หลุมลึกสิบห้าเซนติเมตรจึงเป็นส่วนที่สองก็คือโจทย์บอกสองคราวนี้เราไปทำการวิเคราะห์นะครับว่าเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรก่อนอื่นเด็กๆลองมาดูสิครับว่าพ่อขุดหลุมปลูกต้นไม้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับแปดเซนติเมตรถูกไหมครับพ่อต้องขุดเพิ่มอีกคำว่าเพิ่มอีกคิดวิธีไหนนะครับวิธีบวกถูกไหมครับนะเพิ่มอีกเนี่ยยังไม่ทราบค่าจึงจะทำให้ได้หลุมลึกเท่าไหร่นะครับสิบห้าเซนติเมตรดังนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่าแปดบวกตัวไม่ทราบค่าเท่ากับสิบห้าหาตัวไม่ทราบค่าต้องเชื่อมความสัมพันธ์ของตัวที่ทราบค่านะเพื่อหาคำตอบนั่นคือแปดกับสิบ ห้า ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวบวก คิด ลบ เด็กๆจำเรื่องนี้ให้ได้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องนำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบว่า สิบห้า ลบด้วย แปด เท่ากับ ตัวไม่ทราบค่าหรือเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม การลบเอาเลขน้อยไว้ในใจนับต่อไปหาเลขมากนั่นก็คือ แปด นับไปหา สิบห้า แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เด็กๆนับได้กี่นิ้วนะครับ คำตอบคือ สิบห้า ลบด้วย แปด เท่ากับ เจ็ด ตอบพ่อต้องขุดเพิ่มอีก เจ็ด เซนติเมตร จึงจะทำให้หลุมลึกได้ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งต้องการสร้างหอกระโดดสูง สร้างไปแล้ว สาม เมตร ยังเหลือที่จะต้องสร้างอีก แปด เมตร ค่ายลูกเสือต้องสร้างหอกระโดดสูงให้มีความสูงกี่เมตร ก่อนอื่นเรามาแบ่งโครงสร้างของโจทย์ปัญหาให้ได้ สาม ส่วนก่อนนะครับ เด็กๆ ค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งต้องการสร้างหอกระโดดสูงสร้างไปแล้ว สาม เมตร หลัง สาม เมตร ใส่เครื่องหมายขีด นี่คือสิ่งที่โจทย์บอก หนึ่ง ยังเหลือที่ต้องสร้างอีก แปด เมตร นี่คือสิ่งที่โจทย์บอก สอง ค่ายลูกเสือต้องการสร้างหอกระโดดสูงให้มีความสูงกี่เมตร จึงเป็นส่วนที่ สาม นี่คือโจทย์ถาม เราจะไปวิเคราะห์ว่าจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรดูที่ข้อความใดนะครับ เด็กๆ ยังเหลือคำว่ายังเหลือคิดวิธีลบนะครับ เด็กๆ ดังนั้นข้อนี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า ตัวไม่ทราบค่าลบด้วย สาม เท่ากับ แปด เด็กๆเข้าใจไหมครับว่าทำไมต้องเอาตัวไม่ทราบค่าขึ้นมาก่อน เพราะในการสร้างหอกระโดดสูงนั้น เราสร้างไปแล้ว สาม แปลว่าลบด้วย สาม เพราะสร้างไปแล้ว สาม เมตร เอามาลบด้วย สาม และยังเหลือที่ต้องสร้างอีก แปด เมตร นี่คือจำนวนที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้สร้าง ดังนั้นเราจึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือตัวไม่ทราบค่าลบด้วย สาม เท่ากับ แปด ในการหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่าต้องเชื่อมความสัมพันธ์ของตัวที่ทราบค่าแล้วคือ สาม กับ แปด ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์ลบคิดบวก ดังนั้นนำมาเขียนเป็นประโยคการบวกว่า สามบวกแปด เท่ากับตัวไม่ทราบค่าหรือเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม คิดคำตอบโดยเอาเลขมากไว้ในใจ แล้วชูมือขึ้นมาอีก สาม นั่นคือ แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สาม บวก แปด เท่ากับ สิบเอ็ด ตอบค่ายลูกเสือต้องการสร้างหอกระโดดสูงให้มีความสูง สิบเอ็ด เมตร ถูกไหมครับเด็กๆ แบบฝึกท้าทาย กระเป๋าใส่ดินสอ สามสีมีความยาวดังนี้ สีแดงยาว สิบเก้า เซนติเมตร สีขาวสั้นกว่าสีแดง สี่ เซนติเมตร เด็กๆ ถ้าเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เพื่อหาคำตอบสีขาวมีความยาวเท่าไหร่เด็กๆ จะคิดวิธีใดนะครับ คำตอบคือคิดวิธีลบ เพราะคำว่าสั้นกว่าเป็นการเปรียบเทียบเนื่องจากสีแดงยาว สิบเก้า แต่สีขาวนั้นสั้นกว่า สิบเก้า ดังนั้นคำตอบจะต้องน้อยลงถูกไหมครับ สั้นกว่าสีแดงไปอีก สี่ เซนติเมตร จึงต้องเอา สิบเก้า ลบด้วย สี่ เท่ากับ สิบห้า เด็กๆคิดได้ตามนี้ไหมครับ หลังจากนั้นสีฟ้าสั้นกว่าสีขาว สอง เซนติเมตร สีขาวที่เราคิดได้มา สิบห้า เซนติเมตร ที่เป็นความยาว เราเอามาหาคำตอบสีฟ้าซึ่งสั้นกว่าสีขาวไปอีก นั่นแปลว่าสีขาวก็ต้องมีความยาวที่เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงกว่า สิบห้า เซนติเมตรนะครับ คำตอบคือความยาวน้อยลงกว่าสั้นกว่า สิบห้า เซนติเมตร ถูกไหมครับ ดังนั้นคิดวิธีลบ ก็คือเอา สิบห้า ลบด้วย สอง เท่ากับ สิบสาม คราวนี้หาความยาวของกระเป๋าแต่ละใบซึ่งเราหาได้ครบแล้ว นั่นก็คือกระเป๋าสีแดงยาว สิบเก้า เซนติเมตร กระเป๋าสีขาวยาว สิบห้า เซนติเมตร และกระเป๋าสีฟ้ายาว สิบสาม เซนติเมตร หลังจากนั้น เขาให้ดินสอเรามาหกแท่ง เด็กๆมาดูดินสอทั้งหกแท่งตามหมายเลข ซึ่งโจทย์กำหนดให้ดินสอหมายเลขหนึ่งมีความยาวสิบเซนติเมตร ดินสอหมายเลขสองมีความยาวสิบสองเซนติเมตร ดินสอหมายเลขสามมีความยาวสิบสี่เซนติเมตร ดินสอหมายเลขสี่มีความยาวสิบหกเซนติเมตร ดินสอหมายเลขห้ามีความยาวสิบแปดเซนติเมตร และดินสอหมายเลขหกมีความยาวยี่สิบเซนติเมตร ขีดเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกับหมายเลขดินสอที่ใส่ในกระเป๋าได้ ดังนั้นเด็กๆเราจะใส่ดินสอหมายเลขอะไรได้บ้าง ที่สามารถใส่ในกระเป๋าสีแดง ซึ่งเมื่อกี้เราทราบแล้วว่ากระเป๋าสีแดงมีความยาว สิบเก้าเซนติเมตร ดินสอแท่งใดบ้างนะครับที่นำมาใส่ในกระเป๋าที่มีความยาว สิบเก้าเซนติเมตร แปลว่าดินสอจะต้องยาวกว่าหรือสั้นกว่า สิบเก้าเซนติเมตรนะครับ คำตอบคือดินสอจะต้องสั้นกว่า สิบเก้าเซนติเมตร นั่นก็คือดินสอหมายเลข หนึ่ง ดินสอหมายเลข สอง ดินสอหมายเลข สาม ดินสอหมายเลข สี่ ดินสอหมายเลข ห้า แต่ดินสอหมายเลข หก มีความยาว ยี่สิบ ซึ่งเกิน สิบเก้า เซนติเมตร นำไปใส่ได้ไหมครับ นำไปใส่ไม่ได้ ดังนั้นดินสอที่มีความยาวสั้นกว่า ยี่สิบ ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปใส่ดินสอหมายเลขอะไรได้บ้าง ในกระเป๋าสีขาว เด็กๆ กระเป๋าสีขาวเมื่อกี้เราหาคำตอบได้ สิบห้า เซนติเมตร ถูกไหมครับ ดินสอที่นำมาใส่ในกระเป๋าสีขาวได้จะต้องมีความยาว สั้นกว่า สิบห้า เซนติเมตร นั่นคือดินสอหมายเลข หนึ่ง ดินสอหมายเลข สอง ดินสอหมายเลข สาม แต่พอนำดินสอหมายเลข สี่ ซึ่งมีความยาว สิบหก เซนติเมตร นำไปใส่ในกระเป๋าสีขาวได้ไหมครับ ดังนั้นกระเป๋าสีขาวจึงใส่ได้แค่ดินสอหมายเลข หนึ่ง สอง และ สาม เท่านั้น ส่วนดินสอหมายเลข สี่ หมายเลข ห้า หมายเลข หก มีความยาวมากกว่า สิบห้า จึงไม่สามารถใส่ ดินสอเหล่านี้ลงไปในกระเป๋าสีขาวได้ และใส่ดินสอหมายเลขอะไรได้บ้างในกระเป๋าสีฟ้า กระเป๋าสีฟ้าเมื่อกี้เราหาคำตอบมาได้มีความยาว สิบสาม เซนติเมตร ดังนั้น ดินสอที่สามารถใส่กระเป๋าที่มีความยาว สิบสาม เซนติเมตรได้ มีแค่สองแท่ง นั่นก็คือดินสอหมายเลขหนึ่งและดินสอหมายเลขสอง ซึ่งมีความยาว สิบ และ สิบสอง ในขณะที่ดินสอหมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขหก มีความยาวมากกว่า สิบสาม เซนติเมตร ยากไหมครับเด็กๆ สำหรับแบบฝึกหัดในบทเรียนนี้ ก็จบครบทุกแบบฝึกแล้ว พบกับคุณ KruKrit ใหม่ในแบบฝึกหัดบทเรียนต่อไป สวัสดีครับ